พวกเธอเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ใต้ตา ดูรีวิวหมอคนนั้นฉีดสวยก็ไปฉีดใต้ตากับหมอคนนี้นะคะ ปากคนนี้หมอคนนี้ฉีดปากสวยก็ไปฉีดปากกับหมอคนนี้นะคะ เออ คางหมอคนนี้ฉีดคางสวยก็ไปฉีดกับหมอคนนี้นะคะ เออทั้งหน้าเนี่ยนะมีหมอเป็น10หมอนะคะนะทีนี้การทำแบบนี้ดีหรือไม่ดีนะคะ ตัวหมอเองนะหมอคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราประเมินหน้านะเธอ เวลาฉันดูหน้าคนไข้อะฉันดูใบหน้าโดยรวมทั้งหมดนะประเมินเป็นองค์รวม total face คือทั้งหน้านะคะทำไมถึงต้องประเมินโดยรวมทั้งหน้า เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าแต่ละจุดน่ะมันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะคะ เช่นยังไงนะคะ เช่น อย่างใต้ตาเนี่ยนะมันเชื่อมโยงมากับบริเวณหน้าแก้มอย่างบริเวณใต้ตาเนี่ยมันเชื่อมโยงมากับหน้าแก้มนะคะ ถ้าเธอไปฉีดใต้ตาอย่างเดียว แล้วหน้าแก้มเธอโบโบใต้ตาเธอก็จะดูไม่สวย ดูเหมือนจะเป็นก้อน ดูเหมือนจะไม่สุด ดูเหมือนจะไม่ปังนะคะ เนี่ยทีนี้พอใต้ตามันเชื่อมกับหน้าแก้ม เธอเห็นไหมว่ามันเชื่อมกับร่องแก้มด้วย และการฉีดร่องแก้มให้มันประหยัดเงินนะคะ เธอจะต้องฉีดใต้ตาหน้าแก้มให้มันดูยกขึ้นนะ แทนที่เธอจะเติมข้างละ1 ซีซีอ่ะถ้าเธอเติมใต้ตาหน้าแก้มก่อนมันสวยขึ้นอยู่แล้ว แล้วเธอไปเติมร่องแก้มเพิ่มอีกแค่ข้างละครึ่งซีซีอ่ะหน้าเธอมันจะดูเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะคะ เนี่ยอันนี้แค่จุดนี้ผ่านไปแล้วนะคะเธอต่อมาคือจุดตรงนี้ <coughs> อย่างขมับน่ะ ถ้าเธอไปฉีดขมับอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ดูโดยรวมนะบางคนน่ะ เวลามันโบอ่ะมันโบทั้งขมับแล้วโบทั้งใต้โหนกแก้มเธอเห็นไหมโหนกแก้มอย่างนี้แล้วโบทั้งขมับทั้งใต้โหนกแก้มถ้าเธอไปเติมขมับอย่างเดียวเธอไม่ดูหน้าโดยรวมนะเติมขมับอย่างเดียวแล้วตรงนี้มันโบโบอยู่อ่ะ ตรงนี้มันจะดูโบมากขึ้นเพราะว่าขมับมันเต็มแล้วตรงนี้จะดูโบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การเติมมันต้องเติมดูโดยองค์รวมก็คือเติมขมับด้วยเติมตรงนี้ด้วยหน้าถึงจะละมุนต่อเนื่องกันนะครับ และอีกอย่างคืออะไร ถ้าเธอไปฉีดคางเธอเติมคางอย่างเดียว แต่เธอไม่ได้เติมตรงเนี้ยร่องน้ำหมากตรงเนี้ยที่มันยุบยุบลงไปอ่ะนะเธอก็จะเป็นคางที่ยืดลงมาเฉยๆหน้าเธอจะดูสวยไม่สุดอ่ะมันจะไม่ได้เติมข้างๆตรงนี้ด้วยอ่ะเนี่ย มันก็จะยังไม่สวยและการเติมข้างๆตรงเนี้ยมันมีผลกับอะไรมันเป็นฐานของปากอีกที่ตรงเนี้ยค่ะมันเป็นฐานของปากการเติมตรงนี้ให้สวยจะทำให้ปากเธออ่ะมันดูธรรมชาติมากขึ้นเพราะว่าถ้าฐานเธอไม่ดีอ่ะปากมันจะแบะลงอย่างนี้ แต่ถ้าฐานเธอดีอ่ะมันจะตั้งอย่างนี้ เห็นไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือการฉีดตรงนี้อ่ะ นะมันจะดึงตรงนี้ขึ้น ทำให้ใช้ยาตรงนี้น้อยลง เห็นไหมเธอ ทุกจุดสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะถ้าเธอแบบว่าอ๋อตาใต้ตา หมอคนนี้นะปากหมอคนนี้คางหมอคนนี้ร่องแก้มหมอคนนี้เห็นไหม เขาก็ไม่ได้ทำงานต่อเนื่องกันไม่ได้สัมพันธ์กันเธอสังเกตไหมว่าทำไมเวลาไปทำหน้าที่เกาหลีถึงทำเวลาไปศัลยกรรมที่เกาหลีถึงสวยกว่าศัลยกรรมที่ไทยเพราะว่าเวลาเธอไปเกาหลีเธอทำทั้งหน้า แต่เวลาเธอไปทำกับหมอไทยจมูกคนนั้นนะปากหมอคนนี้ตาหมอคนนั้นเห็นไหม นี่แหละ